โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
Super Rich หนึ่งเก้าหกห้า Original Exchange Expert
มาเก๊าเป็นเหมือนสถานที่ที่รวมเอาความบันเทิง ความหรูหรามีสไตล์เข้าไว้ด้วยกันครับ รวมถึงโรงแรมที่เราจะพาทุกท่านไปรู้จักต่อจากนี้ เป็นโรงแรมที่ผสมผสานงานดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยงามครับ
พามาอีกหนึ่งโรงแรมครับผมอย่าเรียกว่าโรงแรมเลยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้เราเนี่ยมาพักผ่อนท่องเที่ยวช้อปปิ้ง
มีโชว์ให้ดูด้วย
มีโชว์ให้ดูด้วยนะครับข้างหลังผมครับนี่คือวินพาเลทนั่นเองครับเห็นสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีโชว์น้ำพุให้ดูด้วยนี่ไงมาแล้วเนี่ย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 
อ่า อันนี้ยังยังอันนี้คือธรรมดา
ไม่ อันนี้น้ำจิ้มอยู่
อันนี้คือน้ำจิ้ม
อ่าแบบที่มาแล้วก็เห็น
เดี๋ยวจะมีโชว์แบบเต็มๆอีกทีหนึ่ง
ครับผมแต่ด้วยความที่เราเนี่ยมาแล้วโชว์เนี่ยมันเล่นไปแล้วเดี๋ยวเรารอรอบต่อไปแต่อีกหนึ่งไฮไลท์ครับพี่นะเขาคืออะไรฮะ
อ่า อ่า Sky Cab อันนี้นะเป็นกระเช้าที่สามารถนั่งแล้วก็ดูโชว์ได้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของโรงแรมนี้นะฮะสำหรับคนที่เข้ามาพักก็คือเราเนี่ยต้องนั่ง Sky Cab อันเนี้ย วนขึ้นมา
เออ
วนดูน้ำพุหนึ่งรอบ
เออ
แล้วก็เข้าไปเช็คอิน
เดี๋ยวนะนี่คือทางเข้าโรงแรมเหรอ
เออ นี่คือทางเข้าโรงแรมทางเข้าเช็คอิน
เฮ้ยโอ้โห
ทุกคนมาถึงเนี่ยนั่งฟรีหมดเลย
เดี๋ยวนะไม่ต้องพักโรงแรมเขาก็นั่งฟรี
ใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้พักโรงแรมเขาก็จะต้องไปต่อแถวกันแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าโรงแรมเราไม่ต้องต่อแถวเราขึ้นเลย fast track เลย
อ่า fast track เลย fast track เลย
อือฮึ
โอ้โหถ้างั้นแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราเนี่ยจะได้ชมน้ำพุตรงนี้สวยๆ
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูวิวจาก Sky Cab กัน
ไปครับคุณผู้ชมครับไปดูวิวสวยๆจากสกายแคปกันครับ
แถวอยู่นู่นไป
ตรงไหนพี่
นู่น
ตรงนู้นนะโอเค
เขาบอกว่าเข้ามาแล้วอย่าโยกตัวมากเพราะว่า
ฮะ เพราะว่ามันจะ
มันส่าย
มันทราย
ตอนนี้เราอยู่บน Sky Cab แล้วนะฮะแล้วก็เสียงดังนิดนึงเพราะว่าโชว์ได้เริ่มไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูโชว์เป็นวิวจากบนกระเช้านี้เลย
ครับผม บางคนเนี่ยมาแล้วไม่ได้วิวแบบนี้คุณต้องมาด้วย
อ่า
timing ที่แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะอย่างเราอย่างนี้อ่า
เออ นะฮะ
แต่ก็เพลงก็จะดังนิดนึงตอนนี้
เออ
เออเอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูโชว์ด้วยกัน
อ่ะไปดูกันครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
โอ้โห
โห
อันนี้อันนี้หัวหัวหัวกิเลนหรือหัวมังกร
มังกรมังกร
มังกรนะมังกรนะโอ้โห
เขาบอกว่าโชว์เนี่ยจะมีทุกๆยี่สิบนาทีนะฮะ
ครับผม นี่ฮะแล้วโชว์กำลังเล่นอยู่ด้วยและที่เราขึ้นมานี่คือสูงมากนะเนี่ย
จะบอกว่าโชว์น้ำพุเนี่ยมองจากด้านหน้าอย่างเดียวมันจะเห็นเป็นสองมิติใช่ไหมแต่ถ้าเรามาดูบนกระเช้ามันจะเห็นเป็นสามมิติ
อ่า ครับผมแล้วก็เป็นแบบว่าเป็น bird eye view ด้วย
ใช่เราจะเห็น top view เลย
นี่ฮะดูดิ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเวียงอีกแล้วเวียงอีกแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ไม่ใช่
ใจเย็นนะ
เออไม่แล้วแล้วคืออย่างนี้คุณผู้ชมตอนที่เรากำลังจะเข้าไปทางนี้เนี่ยนี่คือวิธีการที่พี่น้าบอกคือเข้าโรงแรมนะ
เข้าไปเช็คอินโรงแรม
เออ
ตอนนี้โชว์กำลังจะเริ่มอีกรอบหนึ่งแล้ว
อ่าพี่น้าดูพี่น้าดู โอ้โห
โหนี่ดูจากข้างล่างไม่เห็นนะมุมอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่นะ
เฮ้ยเปลี่ยนเพลงด้วยว่ะ
My heart will go on My heart will go on เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหมือนคนบ้า โอ้
โอ้โห
ถ้ามองจากข้างล่างไม่ได้มุมนี้แน่นอน
คือแล้วน้ำพุอ่ะมันเล่นไปตามเพลงที่เขากำลังเปิดอ่ยู่อ่ะ
ใช
มันดูดูดูดิจังหวะแบบจังหวะนี่จังหวะสุดท้ายนี่โอ้ย เห็นการโชว์น้ำพุมาหลายประเทศมากพี่นะสิงคโปร์เราก็เจอ
อ่ะ
อันนั้นเขาก็จะมีความสวยแบบของเขาแต่เนี้ย
ใช่ อันนั้นเรามองทางด้านเดียวไงมุมเดียวไง
เอออันเนี้ยเห็นแบบ
อันนี้เรารอบเลย
ดูดิ
อันนี้โอ้โห
โอ้โห
สุดจริงๆสุดจริงๆสวยที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยอันนี้
ประทับใจมากประทับใจมากจ้ะ อ่า
จริงๆ ต่อไปนะครับเราจะมาโรงแรมหนึ่งในสามนะครับของ Grand Lisboa Palace นี่ก็คือหนึ่งในโรงแรมนั้นนะฮะที่อยู่รวมกัน
ครับผมอ่ะ
นี่คือโรงแรมอะไรครับเพชร
โรงแรมนี้ชื่อว่า The Karl Lagerfeld Hotel นะครับผมหรือว่า The Karl Lagerfeld Macau นั่นเอง
อ่ะ
โรงแรมนี้มันมีความสำคัญตรงที่ เขาได้รับการออกแบบจากดีไซเนอร์ระดับโลกครับพี่
ก็คือตามชื่อเลย
Karl Lagerfeld
แล้วก็นี่คือผลงานชิ้นสุดท้ายที่เขาออกแบบไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลงานชิ้นสุดท้ายและก็เป็นชิ้นที่สำคัญมากๆเพราะเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นโรงแรมที่หลายคนมาที่มาเก๊าต้องพักครับอยากจะเห็นข้างในแล้วครับว่าจะสวยจะ modern และก็จะมีความเป็นคาร์ลเลเกอร์ฟิลขนาดไหน
คลาสสิกนะมีเข้าไปดูข้างในกัน
ไปครับ คุณผู้ชมครับผมพามาดูเรียกว่าเป็นจะบอกเออเป็น sculpture sculpture แปลว่าอะไรพี่
Sculpture sculpture <laughs> รูปปั้นเหมือนรูปเหมือนอ่า
อ๋อรูปปั้น อ่าของคุณคาร์ล เลเกอร์ฟิลด์นะครับผม
ใช่
ทำความรู้จักกับคุณคาร์ล เลเกอร์ฟิลด์ง่ายๆนะครับเขาคือดีไซเนอร์ระดับโลกซึ่งเป็นขวัญใจของพี่ด้วย
อ่า
ซึ่งคนนี้ครับเขาฝากผลงานไว้เยอะแยะมากมายนะครับเราจะรู้จักเขาเนี่ยจริงๆคือในนามของคนที่
แฟชั่น
แฟชั่น
อ่าออกแบบแฟชั่นให้กับแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์มากเขาไม่ได้ออกแบบเฉพาะแค่แฟชั่นเพราะว่าเขาอยู่ในทุกวงการเลยเฟอร์นิเจอร์สถาปนิก
แล้วก็ อืม ถูกต้อง
งานออกแบบดีไซน์หลายอย่างมีรถยนต์ด้วยใช่ไหม
รถยนต์ผมก็เห็นไป ใช่แล้วนะครับผมคนนี้มีความพิเศษมากๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูเพิ่มเติมด้วยว่าผลงานชิ้นสุดท้ายของเขาเนี่ยที่เขาทำไว้แล้วก็สร้างสรรค์ไว้เนี่ยจะมีมุมไหนน่าสนใจบ้าง
อ่า เข้ามาผมว่า Impact ตั้งแต่อันนี้ละโคมโคมไฟแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันใหญ่แล้วแบบมัน
ทำไมพี่
Impact แล้วมันสวยแบบลงตัวไปหมดเลย
อืม
ถัดมาก็คือเคาน์เตอร์ซึ่งอันเนี้ยเขาดีไซน์ไว้เลยว่าเป็นเหมือนเป็นอันนี้มาที่แขวนกุญแจของโรงแรม
คุณ ใช่แล้วกุญแจอ่ะมีความเป็นกุญแจจีนสมัยก่อนด้วยกุญแจจีนโบราณ
อ่าอ่าใช่เป็นรูปหน้าของเขา
ของคาร์ล เลเกอร์เฟลด์เนี่ยคุณผู้ชมดูดิมันจะมีความแบบ
สังเกตว่าเขาใช้สีดำเยอะมากแต่ว่ามองภาพรวมแล้วมันไม่ดูแข็งมีความแบบว่าใส่ detail ที่เป็นแบบดอกไม้ใส่ความอ่อนช้อยเข้าไปอะไรเงี้ยอ่าฮะเข้ามาทุกอย่างมันมันองค์รวมมันแบบเข้ากันไปหมดเลยแล้วก็แบบ
อ่า อ่า
match กันได้ลงตัวมากๆ
อืม นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ชั้นหนังสือ มันก็คือจะมีลักษณะของเหมือนแบบบ้านจีนสมัยก่อนที่เป็นแบบซุ้มวงกลมแบบนี้
อืม ซุ้มวงกลมอ่า
อ่าซึ่งเขาก็มาใส่ในงานดีไซน์ของโรงแรมนี้ด้วยแล้วยิ่งผมแบบรู้ว่ามันเป็นงานดีไซน์ชิ้นสุดท้ายก่อนเขาจะเสียชีวิตเนี่ยมันตั้งแต่เดินเข้ามามันรู้สึกว่าขลังมาก
อืม อืม
มันเราได้มาสัมผัสงานดีไซน์อ่ะชิ้นสุดท้ายของเขาที่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเลือกทุกๆอย่างแสงสี
อืม ครับ อืม
เราแบบกลิ่น
อืม
กลิ่นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้สัมผัสนะมาตั้งแต่เดินเข้ามา
อืม
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ prop นะฮะแต่เป็นหนังสือที่คาร์ล เลเกอร์เฟลด์เขาอ่านเขาชอบจริงๆใช่มันสามารถอ่านได้ทุกเล่มเลย
แล้วก็มาจัดไว้ตรงนี้เหรอฮะ โอ้โหเอาจริงๆอืมก็
เป็นหนังสือจริงๆ
impress เหมือนกันนะ อยากจะให้คุณผู้ชมครับได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาพักผ่อนกับบรรยากาศของความเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก
มาสัมผัส
ที่ทิ้งผลงานที่สุดท้ายไว้
เออสัมผัสจริงๆเลยก็คือทั้งกลิ่นทั้งสัมเนี่ย
อืม ใช่ เออ
อุณหภูมินะ
เออ
ได้เห็นได้อะไรได้ยินเพลงด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาโรงแรมระดับห้าดาวครบทุกจุดครบทุกการบริการภายในโรงแรมนั่นเอง
อืม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมเพชรตะวันเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โถงอาคารหนึ่งบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนครับ เพื่อมาร่วมงาน Taste of Thai Tale Lunch of Exclusive In-Flight Menu Curated by Chef Bo ครับ ถ้าใครที่เคยบินกับการบินไทยจะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับ ว่าอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องแต่ละเมนูเนี่ยเขาคิดมาแล้วเป็นอย่างดีครับ มีทั้งความหลากหลาย ปรุงด้วยเชฟระดับประเทศหลาย ๆ ท่าน และกิจกรรมภายในงานจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันครับ ภายในงานในวันนี้นะครับเราจะมีการเปิดตัวผู้บริหารของสายการบินไทย เราจะมีการเสวนาของเชฟระดับประเทศหลาย ๆ ท่านนะฮะและรวมไปถึงไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับนั่นก็คือการสาธิตการทำอาหาร และนำเสนอเมนูใหม่โดยเชฟโบนั่นเองครับ ภายในงานนะครับเราจะได้ชิมรสชาติจากฝีมือของเชฟโบด้วยนะครับนั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่าเส้นหมี่น้ำพริกนั่นเองนะครับเรามาลองทานกันหน่อยดีกว่านะครับว่า Taste of Thai Tales นะฮะเขาจะแซ่บจัดจ้านขนาดไหนครับ เรื่องของ Taste of Thai Tales ครับได้แรงบันดาลใจอย่างไรบ้างครับกับ
ครับ
งานในวันนี้ครับ
การเดินทางท่องเที่ยววัฒนธรรม แล้วก็อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่มนุษย์เนี่ยไม่หยุดที่จะค้นคว้าหามัน เพราะฉะนั้นอาหารก็เป็น angle หนึ่งเป็นมุมหนึ่งที่เรานำมาทำให้ Product ของเราเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มนะครับที่จะให้กับผู้โดยสารเวลาเดินทาง
แต่ละเมนูเนี่ยมีส่วนผสมผสานของวัฒนธรรมต่างประเทศที่เข้ามาในไทย
ต้องครับ
มันก็ทำให้ อาหารเมนูเนี่ยของเราเนี่ยมันมีเรื่องราว มันจะได้มีความลึกมีความน่าสนใจ
สิ่งที่ไปสัมผัสได้เลยคือความใส่ใจของการบินไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นความทรงจำดีๆ ที่พวกเราจะได้รับจากการเดินทางกับสายการบินไทยแน่นอนครับ
ถ้าคุณตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นโลกในมุมที่คุณไม่เคยเห็น ถ้าเป็นแบบนั้น The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ คือคำตอบสำหรับการเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยวทุกมุมโลก ให้คุณเปิดโลกกว้าง แค่ปลายนิ้วสัมผัส ร่วมสนุกลุ้นรับของฝากของฟรีจากต่างประเทศ และของดีจากร้านเด็ดเป็นประจำทุกสัปดาห์ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณต้องลบ The First Ultimate Application แบบเก่าทิ้งไป แล้วดาวน์โหลด The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ใช้ไลกว่าเดิมมาใช้ ดาวน์โหลด The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ ลงโทรศัพท์ เพราะแอปนี้คือคำตอบสำหรับการเดินทางของคุณ
นี่
นี่
โลมา
โลมา
เอาจริง feel มันเหมือนอยู่ในตู้ปลาอยู่ในแบบว่าอยู่ใต้น้ำเหมือนกันเหมือนดำน้ำอ่ะเออแล้วมีปลาว่ายมาหาเรา
อ่า อันนี้นะครับเป็นหมูสมุนไพรครับที่อยู่ตรงนี้มาแล้วกว่า สามสิบ ปีครับแคนยูจัดแบบเบิ่มๆคือลือแย่คือลือ
รถบัสแดง signature ของลอนดอนเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก